เราก็เปิดแผลเลย
ครับ
แล้วยอดเสียบ
ยอดที่เอามาเสียบ ควรเป็นยอดความแก่อ่อนประมาณไหนครับลองจับดูตัวนู้นนะครับ
อืมประมาณเนี้ย ก็ไม่แก่ท่านไม่ไม่ไม่แก่ขนาดนี้ครับ
ไม่แก่จนเกินไปและก็ไม่อ่อนจนเกินไป
ใช่ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็พามาเที่ยวสวนทุเรียนน้องอ๊อฟนะครับ ที่ตอนแรกน้องเขาปลูกกระดุมนะครับผมก็ชวนให้เขาปลูกหนามดำนะครับ น้องก็เลย
เสียบยอดเลย
ตัด เสียบยอดเลยครับลองมาดูครับวิธีการเสียบยอดเสียบยากไหมครับน้อง
อย่างเงี้ยเรียกเสียบยอดหรือติดตาข้าง
เสียบข้างเสียบยอดคล้ายๆกันอันนี้เรียกเสียบข้าง
เสียบข้างอืม
ครับ
ติดยากไหมก็ไม่ยากเท่าไหร่แล้ว
อันนี้เสียบรอบเดียวติดเลย
ใช่
ครับ
แต่ก็มีมันมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ติดนะครับ
ถ้าเกิด ครับ
ไม่ติดก็เสียบใหม่อีกฝั่ง
ถ้าคนอยากทำทำไม่เป็นเขาอยากทำมั่งน้องจะแนะนำเขายังไงในการทำ
ก็สมมติเป็นต้นขึ้นมาอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
เราก็เปิดแผลเลย
ครับ
แล้วยอดเสียบ
ครับ
เปิดแผลเป็นเขาเรียกว่าไง เปิด ข้างเนี่ย แบะเปลือกออกเสียบยอด
ครับ
แล้วก็
ยอดที่เอามาเสียบ ควรเป็นยอดความแก่อ่อนประมาณไหนครับลองจับดูตัวนู้นนะครับ
อืมประมาณเนี้ย ก็ไม่แก่ท่านไม่ไม่ไม่แก่ขนาดนี้
ไม่แก่จนเกินไปและก็ไม่อ่อนจนเกินไป
ใช่
เสียบเสร็จพันผ้าเทปมิดหรือใช้ถุงครอบ
พันประเดมิดแล้ว
ครับยอดต้นตอยังไม่ตัดเนาะ
ใช่ครับตอปล่อยเลย
ครับ กี่วันครับ ที่พันไว้ถึงมา ตัดยอดได้
เป็นเดือนนะ
เป็นเดือนอืม
เดือนหนึ่งแต่ดู มันจะดูรู้เลยครับอันไหนติดไม่ติดไม่ติดก็เน่า
อ่าครับ
อันไหนติดก็ก็เลย
จริงๆเน่าเนี่ยสิบวันมันเห็นแล้วนะ
ใช่
ครับถ้าติดมันจะเขียว
ฮะ
ครับมันจะมีปลีแทงออกมา ครับเดี๋ยววันหน้าผมจะไปหัดทำให้ท่านผู้ชมดู
อืม
ที่ปราจีนนะครับวันนี้ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มานะครับผม
แล้วพอติดเราก็ตัดยอดเลย
ครับอันเนี้ยจากวันที่ติดมาเนี่ยถึงตรงเนี้ยสี่เดือนถึงหรือยัง
ถึงครับ
ครับ
ถึงสามเดือนสี่เดือน
ประมาณ สี่เดือนเนาะผมว่าดูด้วยตาก็ว่าอยู่ประมาณสี่เดือนไม่เกินไม่เกินห้าเดือน ครับอันนี้ตอมันเล็กนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตอใหญ่นะครับที่ใหญ่ขึ้นต้นที่ใหญ่ขึ้นนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้ก็เหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะลอง เปลี่ยนยอดนะครับคือมีทุเรียนพันธุ์ ที่ตัวเองปลูกไว้หลายพันละมีหลายอย่างละแต่อยากจะมีพันธุ์อื่นสักต้นหนึ่งแต่ไม่มีที่จะปลูกแนะนำนะครับเปลี่ยนยอดแบบนี้อ่ะอันนี้ต้นตอที่มันใหญ่ขึ้นนะครับเวลาเสียบ
อืม
ข้าง เปลี่ยนยอดแล้วมันก็จะโตขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ช่วงแรกนะครับหลังจากที่เขายาวขึ้นเนี่ย กิ่งเขาจะอวบเนาะมันยังอ่อนจะต้องดามไม้ไว้แบบนี้นะครับเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับอันนี้ปกติเขาก็ไม่ได้เปิดเผยแล้ววันนี้ผมมาลักเอาความรู้ของเขาไป
ใช่ครับ
<laughs> ครับ
กระดุมมันไม่อร่อยเหรอคะถึงได้เปลี่ยน
อ่าคิดว่าหนามดำดีกว่าครับ
อ๋
แต่กระดุมก็น่าจะได้ขายเร็วกว่า
ครับ กระดุมก็คือถ้าขายนอก
อ่า
โอเค ขายบ้านเรา
นี่เราก็เลี้ยงเป็นสองพันเลยครับ
อ๋อ
ก็เลี้ยงกิ่งล่างไว้ให้เป็นกระดุมไปเลย
<laughs> ครับผมนี่ทำได้หลายแบบนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดู
เราทำต้นหนึ่งสองพัน
นี่นะครับ ดูที่จันทบุรีเขารดน้ำแบบนี้นะครับ หัวหมุนหนึ่งหัว หัวฉีดข้างหนึ่งหัว
เผื่อพริก
เพื่อประกันความชัวร์และ
ใช่
พืชผักที่ปลูกไว้รอบๆนี่นะครับ
รอบ
ผมหญ้านะครับ บางคนบอกโอ้ยเดี๋ยวรากเน่าโคนเน่าดูครับ ไม่มีเน่ารกอยู่ยังมีที่ผมผ่านมาทั้งหมด
ๆอืม
ผมยังไม่เห็นมี
ไม่มีเตียน
โคนเน่า ใช่ครับผม พันธุ์ที่เปลี่ยนเนี่ยครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแต่
ไม่ไม่จำเป็นเลยครับ
หนามดำเปลี่ยนได้ทุกพันธุ์
ใช่
ต้นตอ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแต่กระดุม
ใช่ครับ
เปลี่ยนได้ทุกพันธุ์เหมือนกันแต่ผมว่าหมอนไม่น่าเปลี่ยน
ชะนงชะนีก็ดี ใช่
ครับผมจะเอาชะนีเป็นตอเอาพวงมณีเป็นตอเอากระดุมเป็นตออันนี้ยังโอเคอยู่นะครับหรือจะปลูกตอป่าขึ้นมาแล้วเปลี่ยนยอดก็ได้เหมือนกันนะครับผม
อืม
เหตุผลที่ ไม่เปลี่ยนหมอนทองเพราะอะไรคะพี่นัท
หมอนทองมันค่อนข้างอ่อนแอครับ
อ๋อ
ครับผมก้านยาวนี่ยาวมาเปลี่ยนเด็ดขาด <laughs> พอถ้ามันโตขึ้นนะครับมันก็จะมาเป็นแบบนี้ได้แล้วเราค่อยตัดพันธุ์ตอทิ้งให้หมดนะครับผม
อืม
ครับ เวลามันโตขึ้นแล้วเนี่ย มันก็จะได้ทรงแบบนี้เลยแต่อันนี้เป็นหมอนทองนะครับอันนี้เพิ่งสามปีเนาะ
สามปีครับ
ครับสามปีนะครับมีบางต้นก็เริ่มติดลูกแล้วครับ
ปี
แบบนี้ ครับอันนี้เริ่มติดปีแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนี่ยครับปีแรกมันทุเรียนสาวมันจะติดแบบนี้ไม่ทั่วต้นหรอกครับเนี่ยมันจะติดเป็นบางแถบบ้างอะไรบ้างครับคือของจำนวนมากเราเดินเดินไปอาจจะมีทั่วต้นสักสี่ห้าต้นแล้วก็มีไม่ทั่วต้นครับปะปลายครับแบบนี้ ครับถ้าผู้ชมสังเกตดูนะครับกิ่งที่ตั้งๆนะครับเนี่ยใหญ่ๆตั้งๆลูกจะไม่ค่อยติด
ใช่ครับ
กิ่งที่นอนๆนะครับเนี่ยลูกจะติดกิ่งที่นอนๆครับเห็นไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นเวลาแต่งกิ่งทุเรียนไว้นะครับกิ่งไหนที่ตั้งๆนะครับพยายามตัดแล้วให้แบออก อย่างเช่นกิ่งนี้เห็นไหมครับเนี่ยตัด แล้วให้แบออกครับผมบางคนเห็น กว่าฉันจะเลี้ยงมาได้กว่าฉันจะทำให้มันโตจะให้ฉันตัดอีกฉันเสียดาย
อืม
ถ้าเราทำแบบมืออาชีพแล้ว ต้องทำให้มัน เหมาะกับสรีระของแต่ละพันธุ์เพื่อที่จะให้เขาเลี้ยงผลได้ดีนะครับเราทำเอาผลเรายังไม่ได้ทำเอา เรียกว่าอะไรเอาทรงครับเอาทรง
นะ เอาทรงไม่ค่อยได้ผล
บางคน ใช่บางคนบอกเอาทรงสวยๆฉันให้มันกอดกันไว้ก่อนใบหนากว่าฉันจะให้มันแตกมาทีละใบนะโอ้โห ยากอันนั้นก็อ่าอาจจะเป็น สำหรับท่านที่ยังใหม่อยู่นะอาจจะยังไม่รู้ยังมาไม่ถึงจุดนี้ครับแต่ว่าเรามาถึงจุดนี้แล้วเดี๋ยวปีหน้านะครับเนี่ยผมมองดูนะครับเนี่ยอย่างดีไม่ดีกิ่งนี้อาจจะต้องตัดทิ้งด้วยครับ
ใช่ใช่
ครับพวกนี้ที่ข้างในนะครับแล้วก็ไล่ให้แบออกให้หมดให้โปร่ง ครับความสมบูรณ์ของทุเรียนที่นี่นะครับเห็นเป็นอย่างนี้นะครับนี่ดูความเจริญเติบโตของเขานะครับนี่อันนี้เขาเรียกว่า
ขยาย
เขาเรียกว่า
ชอบน้ำเลี้ยง
ท่อน้ำเลี้ยงหรือว่าเปลือกมันนะครับที่เป็นตัวส่งอาหาร
ครับน้ำเลี้ยง
ขึ้นอย่างไวครับต้นไหนสมบูรณ์มากมันจะแตกแบบนี้เลยครับ น้องครับพี่ดูทุเรียนที่นี่เหมือนใบยังหนาดีอยู่นะใบหนาใบมัน
ครับ
น้องใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าเคมีหรือว่ายังไงอะ
ร่วมกันเลยครับ
ร่วมกันเลยเหรอครับ
ใช่ใช้ผสมผสาน
อืมหลักๆใช้สูตรอะไรครับ
อ่าถ้าเป็นอินทรีย์เคมีก็มีทำใบหกสามสามกับห้าห้าห้าแล้วก็อะมิโนฮิวมิกครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นเคมีก็ตามสูตรตามช่วงอายุ
อืมพี่ว่าจะถามนานและลืมเลยตั้งแต่มา
แต่
ที่นี่ได้ใส่ยิปซัมบ้างไหมครับ
ที่นี่ใส่ยิปซัมไหมใส่เป็นแก้ดินกรดครับ
แก้ดินกรด
ใช่
ครับอ่ายิปซัมกับตัวแก้ดินกรดมันต่างกันตรงไหนครับ
แก้ดินกรดจะปรับ พี เอช ได้ดีฝ่า
ครับ
แต่จะไม่ได้กำมะถันเหมือนยิปซัมครับ
อืม
แต่ตัวยิปซัมจะได้แคลเซียมกับกำมะถัน
แม็ก
อ่าแม็ก ถ้าไม่ติดโดโลไมต์มาไม่มีไม่มีครับยิปซัม
อ๋อ ครับอยู่ที่สูตรของแต่ละบริษัท
ใช่ครับ
ครับที่ทำ แล้วตัวแก้ดินกรดได้อะไรบ้างครับ
ก็ได้แคลเซียม แล้วก็แม็ก
แม็ก
เป็นหลักแล้วก็ พี เอช ที่สูง
อื
พี เอชอยู่ประมาณสิบสอง
ม เอาไว้แก้ดินกรดที่ใช้ปุ๋ยเคมีมานานๆแล้วทำให้ใบทุเรียนมันเล็ก
ใช่ ใช่
มันรัดค่าดิน ค่า พี เอช ต่ำ
ไปทุเรียนไหมอย่างเงี้ยครับ
เอามาแก้กันตรงนั้น อืม
แก้ตรงนั้น
อย่างต้นเนี้ยขนาดเนี้ยครับ สามสี่ปีเนี่ยใส่ถึงสองโลไหมต่อครั้ง
โลนึงครับ
โลหนึ่ง
ใช่แก้ดินกรดนะ
หนึ่งปีเนี่ยปกติชาวสวนที่ใช้ปุ๋ยเคมีมาตลอดควรใส่ แก้ดินกรดกี่ครั้งต่อปีครับ เอาที่พอดีพอดีกลางๆ
ดูที่การใส่ปุ๋ยของเราครับถ้าใส่หนักก็ต้องมีสองสองทีสักสองที
ปีละสองรอบ
สอง ใช่ครับ
ถ้าใส่เป็นอินทรีย์เคมีร่วมด้วยก็อาจจะปีละรอบ
อ่าใช่
อ๋อ แต่ดูที่นี่นะใบมันหนามันเต็มมันไม่ค่อยหล่นนะ
ใช่
อืมดูธรรมชาติมันได้ ครับ
อินทรีย์เคมีเขาจะไม่ค่อยถ่ายใบครับถ้ามีตัวอินทรีย์ถึงถึงนะ
อืม เดี๋ยว ขอดูต้นใหญ่สักต้นนะที่เห็นอยู่ด้านล่าง ครับนี่ผมมาเจอแล้วครับต้นยี่สิบปีครับ จะให้เรารู้ได้ไงว่าอายุมากยี่สิบปีเนี่ยดูอีแปะครับขึ้นเต็มต้น
อืม
อืม พวกนี้ก็น่าจะเป็นตระกูลเฟิร์นไหมครับ
ฮะตระกูลเฟิร์น
ครับ ต้นนี้น่าจะมีระดับร้อยห้าสิบลูกนะครับ อันนี้น่าจะตัดรุ่นแรกไปบ้างแล้วมั้งครับเนี่ยผมดู มี
อ่า
รอยหายไปหรือว่ามันหล่น ครับอันนี้ก็ยังไม่มีลูกรุ่นที่จะจะเหลือตัดได้เท่าไหร่นะครับต้นนี้
น่าจะหลด น่าจะเป็นรุ่นรองซะเยอะพฤษภา
ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมทุเรียนยี่สิบปียี่สิบกว่าปีนะครับมันอยู่ได้สบายๆเลยนะครับบางคนถามว่ามันจะอยู่สักกี่ปีฉันจะปลูกใกล้ๆกันหน่อยได้ไหมสี่เมตรห้าเมตรจริงๆไม่ควรปลูกนะครับเปลืองต้นพันธุ์เปล่าๆนะครับผมปลูกห่างๆไว้ครับดี หัวน้ำสปริงเกอร์นะครับเนี่ยต้นใหญ่แต่ว่าหัวใหญ่นะครับใช้แค่สองหัวเองครับตรงนี้ แต่พื้นที่มันค่อนข้างจะชุ่มชื้น ครับ
มีหัวโล้นกินกับหัวโน้นหัวนึง
อ่านี่มันมีด้านนอกด้วย ครับ ไม่ค่อยมี ผมดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรนะ ลาที่เรียกว่าไฟท็อป
ฮะ
พีเทียมอะไรเหมือนไม่ค่อยเห็นเนาะ
พี่พี่เทียมไม่ค่อยมีครับ
ครับ งั้นคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับตั้งแต่วิธีการเปลี่ยนยอดนะครับแล้วก็ วิธีการเลี้ยงการใส่ปุ๋ยการดูแลมันนะครับอันนี้เราไม่ได้พูดเรื่องยานะครับเพราะที่นี่ผมเห็นแล้วใบอ่อนยามากครับที่นี่ ลาใบก็ไม่ฉีดครับ ยอดอ่อนก็ปล่อยเพี้ยจักจั่นกินเอาเงินส่วนนี้นะครับมาเก็บไว้นะครับก็เป็นการลดต้นทุนเพราะว่าเขาทำเงินแบบนี้มานานแล้วแล้วมันอยู่ได้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่แต่ถ้าเราไม่พ่นยาแล้วมันไม่อยู่นะครับมันเสียหายมันเป็นไม้กวาดเยอะอันนี้ก็ต้องใช้ยาร่วมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามมาตลอดแล้วก็น้องอ๊อฟด้วยนะครับที่เสียสละเวลาพามาเที่ยวชมสวนขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ